ถ้าใจดีเกินไปอ่ะดีกับลูกเราด้วยตามใจยังไงก็ได้อะไรก็หยวนหยวนไปหมด คือดูเป็นพ่อแม่อารมณ์ดีใจดีอะไรก็ได้ยอมลูกหมดทุกอย่าง จะซื้อของเล่นเหรอ เอาสิลูก เอากี่ชิ้นน่ะ อ๋อจะวันเกิดเหรอจะซื้อของไปแจกเพื่อนเหรอ ได้สินะคะ เด็กบางบ้านเนี่ยก็ไม่รู้ด้วยนะว่าการเงินของพ่อแม่บางคนอ่ะเขาติด แล้วพ่อแม่บางคนก็เลี้ยงลูกดีมากคือ การเงินติดอ่ะก็ไม่ได้บอกลูกตรงๆว่าพ่ออ่ะมีปัญหาเรื่องไฟแนนซ์นะ อาจจะยังซื้อให้หนูไม่ได้นะนู่นนั่นนี่ใช่ป่ะเราก็อาจจะไปแบบว่าเหมือนกับ ไป spoil เขาโดยที่เราเนี่ยไม่รู้ตัว ไม่รู้ว่าจังหวะเนี้ยควรจะให้ไหมจังหวะนี้ควรจะตามใจไหมจังหวะนี้ควรจะโอเคกับเขาไหมเวลาที่ตามใจไปมากๆเกิดอะไรขึ้นกับเด็กคะ ใจเขาจะแบบเหมือนเอาไม่อยู่อ่ะคือเหมือนกับแบบ ก็แม่เคยตามใจอ่ะแม่เคยให้อ่ะทำไมครั้งนี้ไม่ให้อ่ะหนูไม่โอเคอ่ะ และอาการของเด็กเป็นอย่างเงี้ยนะยิ่งตามใจมากขึ้นเท่าไหร่นะทุกคนมันเหมือนจะอาการที่เป็นแบบว่าเขาเรียกว่า yes is more ก็คือยิ่งให้ยิ่งให้ผ่านเข้าไปในจิตใต้สำนึกผ่านเข้าไปในจิตใจเด็กอ้าวเฮ้ยทำแบบนี้มันก็ได้นี่หว่า หนูเคยไปนอนกลิ้งกับพื้นหน้าห้างในห้างใจกลางห้างเลยแล้วพ่อคงอายมากตัดปัญหา มาซื้อจบ แต่มันไม่จบแค่นั้นไง